ສະບາຍດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວັນນີ້ບ່າວແມັກກໍມາໄກເນາະ มาแถวเขตอยุธยาเนาะ มาเที่ยวแถววัดนี่แหละ เป็นหมู่คู่เฮ็ดงานนำกันนะ พอดีมื้อนี้ก็เป็นหยุดงานเป็นหยุดพี่น้องหยุดประมาณ2วัน3วันก็บ่ทันได้กลับบ้านเนาะ มีลูกมีเมียยังมาคู่มาแน่นำกันหลายคนนะพี่น้อง สมาชิกทีมงาน
อุ้ยน้ำปลาหวาน
วันหยุด เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างเที่ยวชมแถวๆวัดก่อน
ทางนี้นู้
บรรยากาศวัดเป็นเนาะพี่น้องเนาะ งามเด้อ นี่แหละมีทีมงานหมู่คู่อ้ายเอื้อยน้องลูกเมียอยู่นำกันนี่แหละพี่น้อง
ถ่ายอะไร
พากันมาเที่ยว
ถ่ายเลย มาสี่คน หันข้างเด้อ
ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
ข้างแขนไม่ใหญ่นะ
เขาเดี๋ยวสิเป็นมือกลองให้บ่เนี่ย
เอานะ
มือกลองซื้อค่าตั๋วเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย
หนึ่งสอง ถ่ายรูป
จับสบายด้วยสิคะทุกคน จับสบายจ้า
เอานะ หนึ่งสอง โอเค
โหร้อนหลังมากเลย
<laughs>
89
ใส่
งวดนี้
สาธุ
86 เฮ้ย9 68
เด็ก เด็กดังบ่แม่นบ่
68
เอาหัวลงหัวขึ้นไปแล้ว เอาหัวลงสิ
แล้วแต่ใครจะตี ดวงใครก็ดวงมัน
ไหนพี่แอนที่ไปพายเยอะๆอยู่ตรงไหน
โน่นข้างหลัง
6 กับ 9ที่เดียวกัน
ต้องเดินเข้าไปข้างใน
เจ็บจักรแลมากจักรแลเงินทั้งนั้น
ไม่นี่ไงมันอันนี้เนี่ยมัน
มันเสีย
เสียตัวเนี้ย
เหมือนเด็กมีปัญหาเลย
เอ้าอันนั้นเขาเอิ้นหยังวะน่ะวะ วัดขาวๆอะเห็นแต่ยอดเจดีย์
ตรงไหน
นี่ที่เห็น
นั่นแหละเจดีย์แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน
ไปเต้นๆไป
อ๋อนั่นมาเอง
เนี่ยเตยร้านนี้
มา
ร้านไฮไลท์เลย ศาลาอยุธยา เลี้ยวขวา
พี่แอนมากี่รอบแล้วตรงนั้น
โอ้เป็น10แล้วมั้ง เราจะจำทางได้
บ่เคยมาพี่น้องเอ้ย เพิ่งมาครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ใส่สุดไทยไม่ยางสองวัดเนาะ
ตั้งแต่มาอยู่ประเทศไทยจักปีแล้ววะ10กว่าปีเพิ่งความเคยมา
กล้องพี่แอนสวยมาก ป๊อปพาลูกใช่ไหม
ลูกห้องน้ำ รอก่อน
เราลูกฉีดแป๊บนึง เกิดนะ
เลยแกก็โพสต์นี่ที่เราถ่ายกับแก แล้วก็มีพี่แก้วพี่อะไรด้วย
เดี๋ยวก่อน
พี่แอนถ่ายรูปสวย ชอบรูปนี้
เป็นพระธาตุเจดีย์เนาะพี่น้องเนาะ สวยงามเลยพี่น้องเอ้ย ออกแม้กับพวกมาเห็นนี่แหละ อยู่นี่มาส่วนไหนก็บ่ค่อยได้มาดอกเฮ็ดแต่งานเนาะ
เข้าประตูกลางเวลา
อ้าว
ไม่ต้องเดินดิอยู่เฉย โอเคหนึ่งสอง
เที่ยววัดเที่ยววัดพี่น้อง
สายตาแบบ สายตามันลุกเป็นไฟ
งามเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าถ่ายกับแก ถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อนเหรอ
เดี๋ยวว่าแม็กจะลอยย่างถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ
เออให้รับแสงทางนี้
ในรอบ10กว่าปีพวกบ่เคยมาเด้อพี่น้อง <laughs> บ่เคยมาจักเทื่อ
หนึ่งสอง
ส่วนหลายก็เฮ็ดแต่การแต่งานเนาะ นานๆทีจั่งสิได้มีโอกาสได้มา ย่างมาเที่ยวมาชมสถานที่แบบ วัดเก่าๆโบราณจั่งซี้เนาะ
หนึ่ง หนึ่งสอง
ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยเดินวัดเพิ่น นี่ก็เป็นโบสถ์เก่าเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เมืองอยุธยาเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ไง
เอ้ามาตอนใดเด้อบัดนี้
วิเอก
อันนี้เป็นห้องนอนแล้วว่า
มาพี่เด้อพี่เด้อ
ห้าวิเอีย
พระไสยญาติ
กำลังเซลฟี่อยู่ทีมงาน
ไหว้พระก่อนเร็ว
อ้าวไปไหนพากันปะ
ไปพาเด้อไปพระ
มานั่งวัดยังวัดเอียงนี่พี่แอน
ฮะ
วัดเอียงนี่
รู้จักแต่อยุธยา
ไหน วัดนี่เลย
วัดอะไรชื่อวัดอะไร
วัดพุทธไทยสวรรค์ เคยถ่ายยังเนี่ย
ยัง
ไปจุดธูปไหว้ก่อนเลยจะได้
นั่งไม่ได้
นั่งคุกเข่าไม่เป็นไร
แล้ว
โอ้
เอานี่ไลฟ์สดบ่แม่นบ่เนี่ย
ไปชด
โอ้คนเดียว <laughs> บันทึกสองกล้องเลยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ทั้งถ่ายวิดีโอถ่าย กล้องนำอ้าวพี่น้องเราได้เห็นนำกัน มือกล้องทำงานหนักเลยมื้อนี้
โอ้โห ปืนพกวางไม่ให้ใครเข้าเลย
ภาพอาจสิบ่แจ้งอาจสิสั่นๆเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะถือสองกล้อง
เอาร่มไปคืนเขาเรื่อยน่ะ
เอา ถือของเจ๊นี่ของข่อย
ไปจุดถูกก็เป็นยังไง
ลมข่อยเด้
นี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ถ่ายรูปเข้ามาจะเห็นหน้าพระพักตร์
อืมเนาะ
หน้าพระ
เดี๋ยวค่อยไปถ่าย
เดินเนี่ย
พี่ว่ามีปลาแซลมอนด้วย ดูหนูเปลี่ยนภาพแบบนี้แล้วพี่
เดี๋ยวยางท้ายอีกนิดนึงพี่น้อง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่แอนเปลี่ยนมา
เดินมาฝั่งนี้ดีกว่า จะได้โชว์ฝั่งนู้น โอ้ยเอาสบายลง เออนั่นแหละ
มือกลอง มือกลองกำได้แบบ
หนึ่งสอง
อันนั้นเด้ไปใส่แล้วบ่มาน้ำเขากองน้ำเขาวะนี่
บ้านหนูไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งสถานที่ก่อนพี่น้องสถานที่เก่าแก่อาจจะเป็น ทางประวัติศาสตร์เนาะประวัติศาสตร์ แต่ว่าบ่แม่นก็บ่ค่อยรู้ปานใดเด้อพี่น้อง <laughs> บ่แม่นก็มาเที่ยว
ร้อนมากหนังเขียวหมดแล้วน่ะ
มันจะไหม้กันเลย
เดี๋ยวสิย่างรอบๆโบสถ์เบิ่งเด้อพี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งนิดนึงเดี๋ยวก็สิได้กลับเมือแล้วไปไสต่อบัดนี้เฮา
เตรียมตัวให้เบิ่งแน่
พี่
ยัง
ห่วยพี่แอนเนาะ
แผนกขัน ไม่ทายบ่ได้
กลับบ่
ต้องหาหน้าแล้วตัดอันล่างหมูออกก่อนจังสิเต็มตัว แก่สินะพี่น้องค่ะเป็นคือทางประเทศลาวคือก็สิคือแถว พวกวัดภูจั่งซี้นะหรือว่า นครพนมบ่ธาตุพนมจั่งซี้นะ แต่วัดสุดท้ายเนี่ยนี่สิได้ไลฟ์สดให้เบิ่งแต่ว่าวัดที่สองอะ ตอนที่ว่า โพสต์อันเป็นรูปนะบ่ได้ลงให้บ่ได้ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้ฮ้อน
นึกว่ายังมีฝน
เออ
เอ้าเอามาอะไรเนี่ย
ตรงนี้ก็ถ่ายพระเทศสวย ที่เคยถ่ายอยู่ เนี่ยตรงประตูเนี่ย
ดูแบบ
เอ้า
โบสถ์เก่า
เอ๊ะ
เป็นโบสถ์เป็นหยังนี่เนาะ
อู
ประตูครับ
พระอุโบสถเก่า
อาอู
หอยเข้าละ
ไม่
ไม่ให้
อีกแล้ว อาอูไม่อีกแล้วอ่ะ
ไปใส่ไปเต้น
นี่เตยมายืนเนี่ย คนนั้นน่ะ มาหนูยืนนี่
นู่นไลฟ์สดกันอยู่นู่น
นี่
เอาละพี่น้องเอ้ยบ่แม่ก็เฮียนหัดถ่ายใหม่เนาะอาจสิผิดพลาดอาจสิบ่สวยสดงดงามก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ เพราะว่าแม่ก็กำลังเฮ็ดช่อง YouTube ใหม่บ่ทันผ่านกฎผ่านหยังดอกพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่แม่ก็สิลาพี่น้องไปก่อนเดี๋ยวว่างๆถ้ามื้อใดบ่แม็กบ่ได้เฮ็ดงานเนาะมีโอกาสก็สิมาถ่ายให้พี่น้องไปเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องสบายดีเนาะ